สวัสดีค่ะ อยู่กับอีสานสาวซันนี่แล้วจ้า อยู่กับสาวหวึงแล้วจ้า มื้อนี้สาวหวึงพามาย่างเล่นชมวิวจักหน่อยเด้อจ้า ตากแดดจักตากลมเนาะ จักหน่อยนี่มาเบิ่งทะเลจ้า อันนี้จะเป็น อ่า อยู่ตรง อยู่ตรงข้ามกับ อ่า มารีนามอลล์นะคะ อาบูดาบีจ้า เมืองหลวงอาหรับเอมิเรตส์เด้อจ้า ผู้ใดเคยมาแหน่บ่จ้า นี่เด้อจ้า ก็จะมีต้น อ่า อินทผลัมเด้อจ้า ป่าอินทผลัมเนาะพี่น้อง เบิ่งมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะ ป่าอินทผลัมช่วงนี้อินทผลัมยังบ่ ยังบ่เป็นลูกเด้อจ้ะ กำลังออกน้อยๆ กำลังเริ่ม อันนั้นจะเป็น ส่วนนั้นจะเป็นร้านพวกกาแฟ coffee shop เด้อจ้ะ แล้วก็มีห้องหม้องเด็กน้อยเล่นเนาะ นี่เด้อจ้า มีแต่เรือเลยเด้อจ้า เรือรับเหมา เรืออาหาร เรือ coffee shop ก็อยู่ในนี้เบิดเลยจ้ะ เรือรับจ้างต่างๆ ตกปลา ส่วนนั้นก็จะเป็นหม้องนั่งเล่นคือกันจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้เขาปิดเด้อจ้ะ ช่วงนี้เขาสิปิดเนาะพี่น้อง พี่น้องป้องปายงามคักอีหลีพี่น้องเบิ่ง วิว มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะเรือ เรือ ส่วนนั้นก็เป็น อ่า coffee shop เด้อจ้ะ coffee shop เด้อ ร้านกาแฟ ร้านชากาแฟ ส่วนมาก local สิมาหลายเด้อจ้ะหม้องหั้น ส่วนมาก local จะมาหลายร้านนี้ ตรงข้ามมารีนามอลล์เลยเด้อจ้ะ ผู้ใดมาเที่ยวอาบูดาบีก็แวะมาได้นะจ๊ะ มาหาย่างเล่นนะจ๊ะ จะมีสวนปาล์มนี่ บางคนเขาก็เอาเสื่อเอาสาดมาปูอยู่นี่เด้อจ้ะ นั่งกินข้าวนั่งเล่นอยู่แถวนี้เนาะจ้ะ บรรยากาศดี ตอนกลางคืนก็มาได้เด้อจ้ะ ยามมื้อวันแดดก็สิร้อนแหน่จักหน่อย แต่ว่าได้มองเห็นทั่วเด้อจ้ะ ยามมื้อวัน งามบ่พี่น้อง งามงามพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นป่าอินทผลัมเด้อจ้ะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้องต้นอินทผลัม ผู้ใดเคยเห็นเคยเบิ่งบ่จ้ะ อินทผลัมทั้งนั้นเลยจ้ะ เมืองแขกเนาะ ส่วนมากมีแต่อินทผลัม แล้วก็ทำบ่อน้ำมันนะจ๊ะ อินทผลัมกำลังออกลูก นี่กำลังออกหน่วยพี่น้อง กำลังออกหน่วย บรรยากาศดีเด้อจ้า พู้น เรือมีแต่งามๆ พี่น้อง พี่น้องป้องปาย เรืองาม ป๊าด อยากให้อีพ่ออีแม่มาเห็นนำแท้เนาะนี่เนาะ บ้านเราก็บ่มีจั่งซี้ล่ะเนาะ พู้นน่ะ อันนั้นจะเป็นเรืออาหารเด้อจ้า เห็นบ่ อันนั้นจะเป็นเรืออาหาร เรือแบบร้านอาหารจ้ะ น่าจะเป็นบุฟเฟต์มั้งจ้ะ จำบ่ได้ ซื้อบัตรขึ้นไปเอา ส่วนพู้นก็จะเป็น อ่า ทางไอ้ในเมืองเด้อจ้ะ อาบูดาบีเนาะ ทางในเมือง ทางเข้าไปในเมือง งามคักค่ะพี่น้อง ผู้หยังบ่เคยมา มาเล่นนะจ้า มาหาย่างเล่น ชมวิว มาเบิ่งบ้านเมืองเขาเนาะว่าเป็นจั่งใด สาวซันนี่มีโอกาสได้มา สาวซันนี่ก็ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งจ้ะ บางคนยังบ่เคยมาเห็นเนาะจ้ะ ว่าเมืองแขกเมืองมหาเศรษฐีเขาอยู่จั่งใด เรือหลายคักพี่น้อง งามงามงาม ลมเย็นสบายจ้ะ แต่ว่าแดดร้อนอยู่จักจักหน่อยหนึ่ง หมากอินทผลัม แต่ว่าอันนี้เป็นอินทผลัมที่แบบหล่นเบิดแล้ว บ่งามจ้ะ เขาต้องมาห่อเท่านั้น พวกที่ห่อค่อย ค่อยงามเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้า พี่น้องป้องปาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับสาวซันนี่ไว้แหน่เด้อจ้า สาวอีสาน สาวบุรีรัมย์เด้อจ้า ในบ้านเด้อจ้า ฝากติดตามนำแหน่เด้อ พี่น้องป้องปายจ๋า ขอบพระคุณหลายๆ จ้าที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีจ้า สาวซันนี่ฮักทุกคนเด้อจ้าที่รับชมเด้อจ้า สวัสดีจ้า